เอาวะ ได้เล่นเทสแล้ว ล็อบบี้นี้เล่นอะไร อุ้ยอุ้ยเอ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 ้ยล็อบบี้นี้ ล็อบบี้นี้มีของดีแหละแก มิกมิเนียนมาเลยเออขออย่าเพิ่งเจอกันได้ไหม <laughs> ข้ามไปก่อน อู้ น้อย น้อย แบม อุ้ยได้ด้วยอ่ะ แล้วผมจะเลือกซื้อใครอ่ะ ไอ้นี่เหรอ เพราะว่ามันเป็นอันเดสเงี้ยเหรอไอ้นี่เหรอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ไปซื้อสัตว์จากคนอื่นเงี้ยเหรอ สัตว์แล้วกัน เราไม่อยากจะจำกัดตัวเองไว้ ผมอยากได้ไอ้นี่อ่ะดิ Eternal Night อ่ะดิ ถูกไหม แล้วก็ไอ้นี่กับ Eternal Night ทำเด เอ้ยผมจะได้ไอ้นี่อะดิ Shadowy Construct ผมก็ต้องเอาไหมผมอยากได้มันแค่ไหนวะ อืม กอบกอบ นี่กอบกอบ นี่นี่ บักเรียบร้อย ใส่ใส่วัยรุ่นชอบ ผมต้องปล่อยไอ้พวกนี้ไปไหม ซื้อนี่ก่อน ซื้อนี่ กดสักที มีหนึ่งแพรถูกไหม สองแพรเอ่อ สองแพร ขายนี่อ่ะ ก็ลง ขายนี่ ลงนี่ ขายนี่ขาย ใช้ทองซื้อ Golden Eternal Knight Golden Eternal Knight โอ้โอ้ Top Top up Top up แบบ มามีไฟเออ ไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่ ลงไอ้นี่ แบบนี้ก็น่าจะดีกว่า รีบอร์นไอ้นี่และไอ้นี่รีบอร์นสองตัวนี้ สองในสามตัวนี้ พี่เบิร์ด อืมถูกใจสิ่งนี้เลย ที น่าจะกดบัดดี้เนาะ เอ้ยผมไม่ได้ดูว่าผมเจอไอ้นี่ผมคิดแค่ว่าผมไม่ต้องการไอ้นี่แต่ว่าผมลืมไป ต้องการในตัวอื่น อุ้ยนี่ฟาร์มยับ ยับเยิน ยับเยิน สวยเลย max stat ปะ max stat ปะ ซ้ายย่าเรียบร้อยไม่แพ้ งามงาม งามงาม ทีนี้ผมต้องการอะไร อืม บล็อกคาอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้พวกนี้น่าจะไม่เอาอะขายทิ้งไป เดี๋ยวผมปล่อย เช็คไอ้นี่ก่อนเนี่ยเหรอ เช็คก่อนก็ได้ Eternal Summoner เค ที ผมเล่น เค ที กับไอ้พวกนี้ดีกว่าป่ะ ใช่ไหม เท่ากับว่าตอนนี้ผมต้องการอะไร ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ เค ที อีกตัวหนึ่งถูกไหม ผมก็จะขายหมดเลยแล้วก็หา เค ที อย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่ต้องการไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่มา ผมไม่ต้องการไอ้นี่ผมไม่ต้องการไอ้นี่ ผมมีโอกาสที่จะได้ไอ้นี่ กับไอ้นี่สองในห้าอย่างเงี้ยเหรอผมจะขายใครไหม ช่างมัน โอเค ขายไอ้นี่ลงไอ้นี่ เสร็จแล้วขายไอ้นี่ ไม่กล้าลงเลยวะกลัวมันไอ้นี่วะ โอเค โอเค โยนกลับมาอย่างเงี้ย <laughs> โยนกันไปก็โยนกันมาอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเท่ อย่างเท่เลย เท่ากับว่าตอนนี้ผมจะ กินไอ้นี่ โยนออกมาเสร็จแล้ว ค่อย ผม up tier ได้เลยไหมถ้างั้น หาไทตัสอย่างเงี้ยเหรอ หา Enter Effect เงี้ยหาไอ้นี่ ไอ้นี่กินไอ้นี่ได้ golden ถูกไหมแล้วก็ เสียดาย stat ไหมอะ กินไอ้นี่ ซื้อมาไว้ Enter Effect เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัว summon มันขยับปะ ถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนไหมอะ ผมต้องขายไอ้นี่ทิ้งถูกปะ เหมือนถ้าผมลง Enter Effect โอโออย่างนั้นกินไอ้นี่ก่อนก็ได้วะ ขายไอ้นี่ tier หก เกาะ ขายขาย ขาย ขาย แม่งหายแน่เลยวะ เอาแบบนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ แล้ว turn หน้าผมปล่อยไอ้นี่ เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดอะไอตัว summon มันเกิดแบบ Turn หน้าผมต้องได้เกาะอีกรอบนึงถึงจะรอดใช่ไหม ผมไม่กล้าไอ้นี่เลยวะ เกาะ คือรู้แค่ว่าพอเรากินในนี่ปุ๊บใช่ไหม อย่างนั้นผมงับสักตัวใส่เข้าไปหามันเนี้ยเหรอ เออผมอยากได้ stat เข้าไปตรงนั้นวะ ถ้าสมมติผมงับไปนี่มันจะออกมา สามตัวไหมแล้วมันก็จะงับ เพิ่มไปอีกไหมอะ สามตัวมันก็จะ แล้วไอ้นี่อะถ้าแบบผมต้องขายนี่อย่างเงี้ยเหรอ นั้นผมงับไอ้นี่ทิ้งไหมอะ คือมันเปลี่ยนไอ้นั่นใหม่ไง มันเปลี่ยน interaction ใหม่อะ ไอตัว Reborn อะ มันน่าจะเกิดเวอร์ชัน Reborn น่าจะเกิดติดไอ้นี่ ปกติเวอร์ชัน Reborn มันจะเกิดข้างหน้าถูกไหม แล้วเวอร์ชันไม่ Reborn จะเกิดข้างหลัง แต่รอบเนี้ย patch เนี้ยเหมือนมันจะสลับกัน เนี่ย เห็นไหม ถ้าช่องผมเหลือทีนี้ชิบหายเลยนะ ถ้าช่องไม่พอปุ๊บไอ้นี่ไม่ได้เกิดเลยหายไปตัวนึงเลย เกมแม่ง นะ คือถ้าจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้มึงก็ กรุณาแจ้งล่วงหน้าได้ไหมล่ะ เออบอกใน patch ก็ได้เออว่าเปลี่ยนอ่ะ ไม่ใช่แบบ อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่มีใครรู้กับมึงเลย เออ มันต้องใช้แบบไอตัวไอ้นั่นแทนอะ ไทตัสแทนอะ ไอ้นี่เป็น undead ตรงไหน ตั้ม undead ทิ้งนะ ผมต้องปล่อยไอ้นี่ถูกไหม เฮ้ยชาโดวี่อ้าวไม่ได้ใช้หรอก ผมก็ต้องปล่อยนี่ทิ้งซื้อนี่ โกลเด้นนักตัวหนึ่งเนี่ย เป็น turn effect เนี่ยหรอ ถ้าผม reborn ต่ำต่ำสองตัวไอ้พวกนี้ reborn แต่ว่าไอ้พวกนี้ reborn แล้วไงอะ ลงไอ้นี่ ลง ลงไอ้ ก็ต้องเป็นอย่างนี้อะทอนในนี่อย่างเงี้ยเนาะ นกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ว้ามึงไม่แชร์เพื่อนเลย และไอ้ที่ได้แชร์คืออยู่สักไกลเลย วายวาย ตายเร็วตายเร็ว มีโอกาสที่จะไม่ตายว่ะ แล้วเราจะได้ไทตัสเนี้ยเหรอ อ๋อมันตบไอ้นี่อะดิ นะตบไอ้นี่ไม่ได้รีบอล มันก็อดทนนะ เออ โอ้ย โยกหน้าไปหนึ่งทีโยกหน้าไปสองที อือหือ โยกอืมมันยังไงอะไม่พอตบซ้ายอือหือเรียบร้อยรอด <laughs> รอดได้ไงวะ โอเค โอเค ผมได้ไทตัสจากมันถูกไหมผมจะ ผมจะไอ้นี่ ผมต้องซื้อ ผมขายนี่ทิ้งได้ถูกป่ะ ผมอยากจะกินไอเนี่ยเพราะว่ามันตัวใหญ่แล้ว ผมก็ขายพวกนี้ทิ้งได้หมดเลยป่ะ และไอ้นี่มันก็ให้ stat คนอื่นอ่ะเด็ ถูกป่ะผมอยากให้มันโยนให้พวกนี้ ผมก็ต้องขายนี่ขายนี่ ขายนี่ ซื้อซื้อซื้อ ขายขาย ขาย ซื้อขาย ขาย ซื้อ ขาย อุ้ยอย่างนี้ไม่ไม่เอ้ยอย่างนี้แม่งตัวตัวตัวหลักแม่งหายแน่เลยว่ะ โอ้โอ้ไม่ทัน ตัวหลักแม่งหายแน่เลยมันต้องโยนให้เนี่ย ถ้าไม่โยนให้นี่คือชิบหายเลยปะ เพราะว่า มันสามทีเอ้ยหรือว่า ไม่ถูกไหมหาย เออเวอร์ชันเวอร์ชันนั้นหาย <laughs> ทุกคนเล่นทุกคนเล่นไอ้นี่กันหมดเลยวะ ทุกคนเล่นเวอร์ชันนี้กันหมดเลยวะ เรามี Golden Titus นะ เรา Golden Titus นะนาย นาย เรา golden ตบพิษออกให้หน่อยสินายใจคอไม่ดีเลยนาย ถ้าพิษออกอะไหว แล้วถ้ามึงโยนอย่างเงี้ยมึงต้องเอาพิษออกให้กูแล้ว พิษเพื่อนเอาพิษออกก่อน เอาพิษออกก่อน ใจคอไม่ดีเลย ใจคอไม่ดีเลยเอาพิษออกก่อนอ่าอ่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยเหรอโอกาสชนะผม มันคือตัวอะไรอะครับที่โยน stat มันคือ buddy ของไอ้นี่ครับ เทรอน เอ้า โอ้ยไม่ตายนี่เหลืออยู่นิดนึง เหลืออยู่เท่าไหร่อันนี้ห้าหกหกสิบเจ็ดเหลือสอง ผมเจอผีมันตีกันถูกไหมผมก็ยังฟาร์มต่อได้ถูกปะ คือ เท่ากับว่า turn นี้ผมต้องฟาร์มขายนี่จริงไหมเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ใจเย็นดิ ไอ้เคียยังไม่ทันคิดอะไรเลยโอ้คือนี่ขายเคียนี่ ใช้เวลาแม่งหมดต่อหน้าผมเลย ไอ้นี่ไม่มี reborn ไม่เป็นไรถูกปะเดี๋ยวให้มันโยนใส่กันเอง เวลามันหมดต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลย ผมอยาก golden นกอะทำไงดีวะ เฮ้ยมึงโยน stat แบบ มึงไม่โยนให้กันเองเหรอเออ เออ อย่างนั้นสิไม่ไม่เพื่อนมึงโยนให้กันเองสิมันจะได้ใหญ่ๆไง ไม่ใช่มันไม่เอออย่างนั้นมันต้องโยนอย่างนั้น แล้วก็กินอีกไหมเออแล้วก็โยนกลับมาตรงนี้เออมันต้องอย่างนี้สิ ถ้าอย่างเงี้ยได้ทั้งวันทั้งวันก็ยังไหว แล้วมันก็กินอีกทีนึง เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้เพื่อนมันต้องอย่างนี้ you know เอออย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละไม่ต้องทำหาอะไร <laughs> ไม่ต้องทำหาอะไรละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวลงนกก็จบแล้วไม่ทำอะไรแล้ว เพราะว่าถ้า stat อยู่ที่นกเยอะๆนะแล้วมันวนกลับมานกตบได้เรื่อยๆนะก็ จี จี easily done มีเวลาให้คิดปะมีมีเวลาให้คิดอยู่ ซื้อ อันนี้มัน tier เลย tier ห้าไม่ได้ ขายนี่ ลงให้นี่ใช้นี่ นกทอน เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็น undead เหมือนกัน มีพี่เบิร์ดไหม นกแหละยังไงก็ต้องนกแหละ หรือว่าจะอย่างนี้ดิไม่เอาไม่เอา มันไม่ถาวรนี่ถ้ามันไม่ถาวรก็ไม่เป็นไรวะไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเธอหน้าผมจะตั้มไอเวนนี่ นี่ผมจะงับแม่ง <laughs> ผมจะงับแม่ง ไปดูนะ โยนโยนใส่นี่สิเพื่อน มึงจะต้องให้กูบอกอีกกี่ครั้งเอออย่างนั้นนะโยนใส่กันเองอะ เออมันยากเออมันยากตรงไหนล่ะ มันยากตรงไหนล่ะเพื่อนแค่นั้นน่ะ มันจะไปยากตรงไหนล่ะเออ โยนใส่กันเองดิโยนอีกดิ เอออะ สักทีหนึ่งก็ยังโอเควะ ทีนี้ก็โอ้โหทีนี้ก็นอกโลกแล้ว ทีนี้ก็นอกโลกแล้วไปละคนละหมื่นสองหมื่นละ อืม โยนโยนนี่โยนนี่อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงอ่าเรียบร้อยหมื่นห้าละหมื่นห้าพี่ว่าไง อ่ะโยนกลับมา สามหมื่นสี่ไปอ่ะสองหมื่นห้าอันนั้นสองหมื่นห้าใช่ไหมสองหมื่นห้าอ๋อเมื่อกี้เก้าพันอ่ะ อ่ะสี่หมื่นแล้วอ่ะห้าหมื่นแล้วมึง <laughs> แม่งคนละไซส์กันเลย แม่งไซส์เดียวแม่งคนละคนละไซส์กันเลย จากกี่ร้อยอะขึ้นไปเป็นหมื่นอะ เขาก็พยายามจะฟาร์มเหมือนกันแต่ว่านะเราเป็นเทสไง เราก็ เราก็ไม่รู้สิเนาะ Golden ดาคาริ Golden ไทตัส แน่ใจ ก็ไม่รู้สิเนาะ เรียบร้อย